แขก VIP ที่อยู่ในเต็นท์รับรองนะคะ ขอเรียนเชิญร่วมถ่ายภาพกับผู้บังคับบัญชาค่ะ
ค่ายเสนีรณยุทธได้ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2528 และถือวันเป็นวันสถาปนาค่ายเสนีรณยุทธสืบมา นี้เป็นแหล่งก่อกำเนิดประกายความคิดในการก่อตั้งกิจการลูกเสือชาวบ้าน ขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยจนถึงปีพุทธศักราช 2528 สถานการณ์ผู้ก่อการร้ายของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยได้ยุติลง ผลจากการสู้รบกว่า 20 ปี ได้ทำให้กำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดนค่ายเสนีรณยุทธได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญเหล่ากาชาดเลยค่ะ